กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นนิสสัน NAVARA เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับนิสสัน NAVARA นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น Open Country AT3 ไซส์ 265/70 R16 ด้วยกับรถนะคะ ยาง Toyo Tire รุ่น Open Country AT3 ลายใหม่ล่าสุดของโตโยนะคะ ค่ะท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะทางร้านสำหรับรถนิสสัน NAVARA ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น Open Country AT3 นะคะ Toyo Tire นะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วัน แล้วก็บริการหลังการขายให้ลูกค้าสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดเลย ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสัน NAVARA มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ